สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับน้ำหมักสูตรพิเศษ พลังคูณ 2 มีประโยชน์มากกว่าเดิมหลายเท่าครับ ซึ่งน้ำหมักที่กำลังเปิดที่เห็นในถังนี้เนี่ยถังหมัก2ลิตรนี้เนี่ยผมหมักทิ้งไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วก็ใช้ไปบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมาบอกสูตรเสริมที่ใช้เติมในน้ำหมักสูตรนี้ครับ เริ่มกันเลยครับ ที่เห็นกำลังเติมอยู่นี้คือน้ำซาวข้าวครับน้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากกว่าข้าวอีกนะเพราะว่าในน้ำหมักสูตรนี้เนี่ยผมเติมด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มา ชนิดเข้มข้น1ลิตรนะครับสั่งซื้อมาเติมนะ เพื่อเลี้ยงเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยผมจึงใช้น้ำซาวข้าวโดยที่ไม่ต้องใช้ข้าวสุกนะครับ ถัดมาอีกครับที่ผมใช้ก็คือนี่เลยครับ แคลเซียมโบรอนเติมเข้าไป1ลิตรถังหมัก200ลิตรนะครับ ซึ่งในถังหมักถังนี้เนี่ย มันก็จะมีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยแล้วก็ยอดมันสำปะหลังแล้วก็ยอดพืชที่มีไนโตรเจนสูง และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย ในแคลเซียมโบรอนที่เติมลงไปเนี่ยมันมีจุลธาตุรวมด้วยแคลเซียมโบรอนชุดนี้ ผมสั่งซื้อมาผสมเองนะครับซึ่งเขาจัดเป็นเซตไว้แล้วนะมีประโยชน์มากมายครับน้ำหมักชุดนี้เนี่ยถ้าเห็นเชื้อราขึ้นแบบนี้นะครับผ่านไปประมาณ15วันหรือ1เดือนถ้าไม่เห็นก็พยายามเติมน้ำซาวข้าวเข้าไปนะครับเพราะว่าใช้หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยนะในถังหมักสูตรนี้ครับ นอกจากกากน้ำตาล10ลิตรแล้วก็วัสดุหมักอีกประมาณ50กิโลแล้วก็เติมน้ำให้ท่วม ก็ยังมี เชื้อราไตรโคเดอร์มา1ลิตรแล้วก็น้ำซาวข้าวใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่ได้ตลอดเลย เพราะว่ามันเป็นตัวเลี้ยงเชื้อไตรโคเดอร์มาครับแล้วก็มีแคลเซียมโบรอนตัดมาถึงวิธีการใช้ครับวิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยตามหลักทั่วไปก็คือใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับที่ผมใช้นะอันนี้ไม่เข้มข้นสูงไม่จางเกินไปนะครับก็สามารถนำไปรดพืชผักที่เราปลูกได้เลยไม่ว่าจะเป็นพริก หรือมะละกอครับ มันจะทำให้พืชผักพวกนี้เนี่ย มีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนด้วย มะละกอก็ใบเขียวใบใหญ่ใบหนาเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลย และที่สำคัญครับสามารถรดต้นมันสำปะหลังที่เพิ่งปลูกได้เลยนะครับ ป้องกันรากเน่าโคนเน่า เร่งการเจริญเติบโตเพราะว่ามีทั้งหน่อกล้วยยอดมันสำปะหลังแล้วก็จุลธาตุรวมที่มาพร้อมกับชุดผสมแคลเซียมโบรอนนะครับทำให้มันสำปะหลังที่ปลูกไว้เนี่ยอันนี้ผมปลูกแบบไม่ได้ไถนะครับมันสำปะหลังเพียงแค่4เดือนเองมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วใบเขียวใบใหญ่ใบหนา ไม่มีโรครบกวนครับและที่สำคัญกว่านั้นครับสำหรับใครที่ปลูกมันสำปะหลังใช้น้ำหมักสูตรนี้นะครับ เอาไปรดลงร่องแตกช่วงกำลังเปลี่ยนหัวนะครับประมาณ2เดือนขึ้นไปเนี่ยเพราะว่ามันมีโบรอนครับช่วยเปลี่ยนรากให้เป็นหัวทำให้เพิ่มผลผลิตของเราได้โดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวซึ่งผมทำเกษตรเนี่ยผมเน้นพวกนี้นะครับไม่ได้เน้นพวกปุ๋ยเคมีเท่าไหร่หรือใครจะนำไปฉีดพ่นทางใบก็ได้อัตราส่วนก็ประมาณนี้ครับ 50-100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะ แต่ที่ผมหมักใช้เนี่ยหมักใส่ถัง200 ลิตรเนี่ย ก็เพราะว่าจะผสมใส่ถัง 2,000 ลิตรรดโคนต้นมันสำปะหลังที่มีรอยแตกก็คือจะเปลี่ยนรากให้เป็นหัว เพราะว่าน้ำหมักสูตรนี้มันมีทั้งไตรโคเดอร์มาป้องกันรากเน่าโคนเน่าป้องกันหัวเน่ามีทั้งจุลธาตุรวมที่มีอยู่ในชุดผสมแคลเซียมโบรอน แล้วก็มีแคลเซียมโบรอนที่สามารถเปลี่ยนรากให้เป็นหัวได้เพิ่มผลผลิตได้ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้และยังนำไปรด ไม้ผลที่ปลูกใหม่อีกด้วยนะครับทำให้แตกยอดไวใบเขียวสดเพราะว่า เป็นสูตรที่พลังคูณ2อย่างที่บอกไปนะครับมีไนโตรเจนสูงสามารถนำไปฉีดพ่นหรือรดพืชผักที่เราปลูกได้ทุกระยะเลยนะครับป้องกันรากเน่าโคนเน่าช่วยเร่งหัวมันสำปะหลังทำให้ใบเขียวใบใหญ่ใบหนา พืชผักมีการติดดอกออกผลที่ดกไม่ว่าจะเป็นไม้ผลนี่ก็คือลำไยนะครับที่ผมใช้ฉีดพ่นและรดโคนต้นทำให้ติดดอกออกผลสวยงามมีดอกที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าแคลเซียมโบรอนสรรพคุณหลักๆก็ช่วยในการติดดอกออกผลนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปประโยชน์หลักๆมาให้ฟังอีกรอบหนึ่งสรุปให้ฟังเลยในน้ำหมักสูตรนี้เมื่อเดือนที่แล้วผมใช้กากน้ำตาล10 ลิตรนะครับผสมกับน้ำน่าจะประมาณ50 ลิตร แล้วก็ใช้วัสดุหมักประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยนะครับแล้วก็ยอดมันสำปะหลัง ซึ่งมีไนโตรเจนสูงยอดกระถินแล้วก็ยอดมะรุมยอดผักต่างๆที่มีไนโตรเจนสูงนะครับและผสมด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาสูตรเข้มข้น1ลิตรครับ ใส่เข้าไปพร้อมกันเลยหมักพร้อมกันเลยส่วนที่ตามเข้ามาก็คือน้ำซาวข้าวเพราะว่าน้ำซาวข้าวเนี่ยจะเก็บไว้ทุกวันใส่ทุกวันแล้วก็มีแคลเซียมโบรอน1ลิตรนะครับเป็นชุดที่สั่งซื้อมาผสมเองก็ประมาณนี้ผ่านไป1เดือนถ้าเห็นราสีขาวเกิดขึ้นแบบนี้ กรองนำมาใช้ได้เลยเก็บไว้ได้นานในที่ร่ม1ปีก็ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังอัปเดตให้ชมกับน้ำหมักสูตรพิเศษที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้พร้อมวิธีการใช้สวัสดีครับผม